สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้น้องมีสอบค่ะทุกคน เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะน้องก็กำลังจะเดินไปที่ร้านกาแฟค่ะ เพราะว่าร้านชานมไข่มุกยังไม่เปิดอีกนะคะ เขาเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะทุกคน ดังนั้นน้องหนาวน้องก็จะเลยแบบว่าเลยไปดื่มกาแฟก่อนนะคะ ตอนแรกน้องก็ว่าจะกลับค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าเธอยังไม่ต้องกลับหรอก ไปนั่งดื่มกาแฟ ผ่อนคลาย จะได้ไม่ต้องซีเรียส จะได้ไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผ่อนคลายสมอง นั่งแบบว่าจิบชาร้อนๆ น้องก็เลยว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวถ้างั้นฉันไปนั่งดื่มกาแฟก่อนนะ น้องก็เลยพูดอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กล้องก็จะสั่นหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องหนาวมากๆเลยนะคะ หนาวทั้งมือ หนาวทั้งปาก หนาวทั้งหัวนะคะ มือสั่นแล้วก็กล้องก็จะสั่นนะคะ น้องอยากให้เห็นค่ะว่าเวลาหนาวจริงๆนะคะ แบบว่า เรียวคลิปเลยนะคะ ว่าเวลาหนาวจริงๆอ่ะมันจะสั่นประมาณนี้ค่ะ จนปากซีดเลยนะคะ ต้องคอยเลียริมฝีปากนะคะ เพราะว่า ปากมันจะแห้งค่ะ ไม่งั้นพูดไม่ได้นะคะ ทั้งน้ำมูกไหลนะคะ ต้องสืบขี้มูกตลอดทางเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็เริ่มหนาวมากๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะน้องก็มีสอบข้อเขียนแล้วก็สอบฟังแล้วก็สอบพูดนะคะ สอบสอบข้อเขียนก็คือเขียนเกี่ยวว่าเออแบบเราชอบไปสถานที่ไหนมากที่สุดนะคะ น้องก็เลยบอกว่า น้องชอบมาเดินในเมือง เพราะว่าในเมืองมันมีร้านกาแฟ หลายร้าน แล้วก็ในเมืองก็มีสถานที่หลายๆที่นะคะ แบบว่าให้เราเดินเดินชม แล้วก็มีร้านค้าร้านขายให้เราเดินช้อปปิ้ง แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็ น้องชอบ ดื่มกาแฟมากๆ แล้วก็ชอบกินเค้ก น้องก็เขียนไปนะคะ ตามตามความเข้าใจของเรา ตามคำศัพท์ที่เราได้นะคะ แล้วพอส่งไปนะคะ คุณครูก็บอกว่า jättebra นะคะ jättebra ภาษาสวีเดนก็คือแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้น้องรู้สึกว่าเออแบบทำไมคำชมมันมี มันทำให้เราแบบว่ามีพลังมีความสุขแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็เรียกเข้าไปในห้องตัวต่อตัวนะคะ ทุกคนที่ที่มาเรียนด้วยกันค่ะ ก็จะได้ทำแบบเหมือนเดียวอย่างเดียวกันนะคะ คุณครูก็จะชักประวัติอะนะคะ ก็คือไอ้ซักไอ้ ซักประวัติอะนะคะ ว่าเออแบบเรามาจากไหนชื่ออะไร มีลูกกี่คน เรามาที่นี่ด้วย ด้วยวีซ่าอะไร แล้วก็อยู่กับเอออยู่กับแฟนฝรั่งเนี่ย อยู่กันแบบ sambo หรือว่าอยู่กันแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ถามน้องค่ะ แล้วก็คุณเคยทำงานที่ไหนมาก่อน คุณเรียนจบอะไรมาจากเมืองไทย แล้วก็คุณเรียนจบอะไรจากสวีเดน น้องก็ตอบไปนะคะ ว่าน้องเรียนจบอะไรจากเมืองไทยมา แล้วก็อยู่สวีเดนน้องได้เรียนอะไรมั่ง น้องก็บอกแค่ว่าเออ น้องเริ่มเรียนไอ เอส เอฟ นะคะ ก็คือเรียนภาษาสวีเดนถึงแค่คลาส C หลังจากนั้นน้องก็ไปทำงาน เขาก็ถามอีกนะคะ ว่าเราเคยทำงานที่ไหนน้องก็บอกประวัติการทำงาน แล้วเขาก็ถามว่าเออเราเคยฝึกงานที่ไหนไหมน้องก็บอกว่าไม่เคยฝึก แล้วคุณครูแบบว่า คุณครูน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนเขาแบบว่า จากที่เราเกรงๆค่ะ ตอนที่เราเข้าไปในห้องไอ ห้องสอบอะนะคะ จากที่เราเกรงๆคุณครูแบบว่าเขามีเทคนิคในการทำให้เรานั่งคุยกับเขาโดยที่เราไม่ต้องกำ กำมือนะคะ ก็คือว่าพอหลังจากที่เราไอ้นี่เสร็จนะคะ คุณครูก็บอกว่าอุ้ยแบบเธอ relax มากๆ เธอเธอพูดได้ ฉันเข้าใจเธอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือโอเค ถึงแม้ว่าภาษา สวีเดนที่เธอพูดกับฉัน มันจะยังไม่ถูกต้อง แต่เธอก็ mix กับภาษาอังกฤษได้ แล้วคนประเทศสวีเดนเขาเข้าใจภาษาอังกฤษ คือแบบว่า มันก็เป็นมันก็เป็นความน่ารักเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเราพยายามที่จะพูดสื่อสาร กับคนอื่นให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ชม มันก็ทำให้น้องมีกำลังใจค่ะทุกคน หลังจากนี้ไปนะคะ น้องก็จะเริ่มแบบว่า ท่องคำศัพท์แล้วก็พยายามเรียนรู้คำให้มากขึ้นและให้รู้ให้รู้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะน้องก็ กำลังสั่งเค้กนะคะกับ กับชาร้อนค่ะ น้องชอบกินเค้กร้านนี้มากๆเลยนะคะทุกคน มัน น้องบอกไม่ถูกค่ะ ไอเนื้อเนื้อเค้กเขาค่ะ มันจะนิ่มแล้วก็นุ่มอะนะคะ ตอนนี้น้องกำลังหาบัตร เอ ที เอ็ม อยู่ค่ะ ไอ น้องนึกว่าน้องลืมแต่จริงๆไม่ลืมนะคะ เพราะว่าน้องจะเอาไว้ในกระเป๋าใบนี้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่า กลัวลืมนะคะ แต่แต่ถึงแม้ว่าลืมครั้งนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าเขา เขาทำแบบว่าเราสามารถแบบว่าป๊าป๊าทำเขาเรียกว่าอะไรคะน้องก็ลืมอุ๊ยทำไมน้องขี้ลืมแบบนี้ แบบเหมือนเอาบัตร เอ ที เอ็ม เราไปไว้ในโทรศัพท์อะค่ะ แล้วเวลานั้นเราก็เปิดใช้แอปในตรงนี้ได้เลย คือว่าเราเราก็สแกน ผ่านผ่านได้เลยอะไรเงี้ย ผ่านบัตรเราในโทรศัพท์ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะด้วยเหตุผลที่ว่าป๊าป๊าบอกว่า ไอ้ฉันรู้ว่าคนทุกวันเนี้ยสิ่งที่ลืมไม่ได้คือโทรศัพท์ เพราะว่าน้องต้องจ่ายค่าตั๋วรถเมล์ผ่านทางแอปไอ้สโกเน่ในโทรศัพท์อะนะคะ ดังนั้นป๊าป๊าเขาก็เลยบอกว่าฉันรู้ว่าเธอชอบ ชอบลืมบัตร เอ ที เอ็ม เพราะว่าน้องอะ เวลาน้องจะไปไหนมาไหนอะคะน้องมีกระเป๋าหลายใบ แล้วแบบน้องชอบแบบว่า เปลี่ยนกระเป๋าใช้บ่อยอะค่ะ ดังนั้นเวลาเรา เวลาเราจะหาบัตร เอ ที เอ็ม แต่ละที มันต้องไปรื้อกระเป๋าทุกๆใบที่แบบว่าต้องมานั่งคิดว่า อาทิตย์นี้ฉันใช้กระเป๋าไปกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ป๊าป๊าเขาบอกว่าเออตัดปัญหาในเรื่องการลืมบัตรนะคะ ป๊าป๊าเขาก็เลยจัดการแบบว่า ทำบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปในโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้องกิน เอ่อ กินกาแฟ เอ่อ ดื่มชาที่ร้านนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณครูน้องพอใจค่ะ คุณครูสอนภาษาไทยค่ะ ก็ส่งข้อความถามน้องนะคะว่า
มาค่ะทุกคนมาดื่มชากับน้องนะคะ
น้องอยู่ตรงไหน น้องก็เลยบอกว่าตอนนี้น้องอยู่ในเมืองกำลังนั่งดื่มชาอยู่กับขนมเค้กอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูก็บอกว่าคุณครูก็อยู่ในเมืองนะคะ ดังนั้นเราก็เลยนัดเจอกันค่ะ พอดีว่าคุณครูก็มานั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนนะคะ
อุ้ยหนาวมากๆเลยค่ะ
อยู่อีกร้านหนึ่ง พอหลังจากที่น้องดื่ม ชาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนาวมือมากเลยนะคะ
น้องก็เดินไปหาคุณครูนะคะ อีกร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่สมัยแต่ก่อนที่น้องไปทำงานที่โบสตาร์ค่ะ น้องชอบไปซื้อ ขนมปังร้านนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามกับคนุตพุงเต้นนะคะ ก็คือแบบว่าสถานีรถไฟฟ้า
ชานะคะน้องไม่ใส่น้ำตาลค่ะวันนี้น้องใส่
สถาไอท่าเรือนะคะ นั่นแหละน้องก็เดินไปหาคุณครูค่ะ
ใส่น้ำผึ้งนะคะ
มันมันยิ่งทำให้น้องแบบได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะทุกคน จากที่เราเรียนในห้องเรียนเราเราเข้าใจแบบอย่างนี้ เราเข้าใจคำคำว่าแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับร้านกาแฟ เออ ถ้าเกิดร้านกาแฟที่มันเป็นสถานที่เราต้องพูดว่ายังไง ถ้าเกิด เป็นเครื่องดื่ม เป็น เป็นกาแฟมันต้องเรียกว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่า ไอ้คุณครูกับเพื่อน ไอ้คุณครูนะคะ ก็ ก็สอนน้องค่ะทุกคน คือแบบมันทำให้น้องรู้สึกว่า เออ แบบ นะ แบบคนไทยในต่างแดนเนี่ยค่ะ มีน้ำใจนะคะทุกคน แบบเวลาแบบเหมือนจะไม่หวงความรู้อะค่ะ
หนาวหนาวค่ะทุกคน
แบบ แบบเหมือนเขารู้อะไร เขาก็จะพยายามแบบอยากถ่ายทอด อยากตีแผ่ให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ได้แบบว่านำไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ได้รู้เทคนิคในการเรียนภาษาสวีเดนของแต่ละคน แล้วเราก็นำมาใช้นำมา ปรับประยุกต์ใช้กับตัวเราเองนะคะ ว่าเราถนัดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างของน้องค่ะ น้องมีปัญหาเรื่องการฟังตอนนี้นะคะ ก็คือแบบว่าภาษาสวีเดนนะคะ มันจะลงท้าย มันจะออกเสียงลงท้ายด้วย ด้วยตัวท้าย แล้วก็มันจะดัดลิ้นเยอะมากเลยนะคะ บางทีเนี่ยค่ะ เวลาน้องพูดน้องอะไร เหมือนบางทีเราชินนะคะ แบบมันกำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับการเริ่มเรียน ภาษา มันก็จะทำให้ลิ้นเราแบบว่าเหมือนพยายามทำให้ลิ้นเราอ่อนนะคะ เวลาผัน ผันคำ เวลาอ่านคำ มันจะได้ออกเสียง ตัว R นะคะ ชัดนะคะ ดังนั้นแบบน้องถึงเข้าใจ น้องพอใจตอนที่เขาเริ่มเรียนภาษาตอนแรกๆนะคะ น้องพอใจเขาจะพูดเหมือน ถ้าบ้านเราก็เรียกเหมือนดัดจริตจิบปากจิตคำใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นช่วงที่แบบว่า เรียนภาษาแบบว่าปรับ ปรับพูดภาษานะคะ คุณครูก็บอกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ทุกคนนะน้อง ไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูน้องพอใจนะคะ มันก็ทำให้น้องรู้สึกโล่งแล้วก็แบบสบายใจนะคะ อย่างเหมือนเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ก็พูดปลอบใจนะคะ สู้ๆนะซิกกี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวก็ได้นะคะ น้องก็คิดแบบนั้นค่ะทุกคน มันไม่มีอะไร ยากมากไปกว่าความพยายามของเรานะคะ ในความคิดน้องนะคะ น้องเชื่อว่าจากแต่ก่อนอะ เราเรายังไม่เคยทำอะไรอย่างอื่นที่เราไม่เราทำเป็น เราก็ยังทำเป็น เรามีความพยายามที่จะทำมันใช่ไหมคะ อย่างอย่างเรียนรู้ภาษาของสวีเดนเงี้ย อย่างปีแรกน้องก็ยังไม่รู้พูดไม่ได้ฟังไม่ออก อย่างตอนนี้ค่ะ น้องกลับมาเรียน มันทำให้น้องเรียนสนุกนะคะ ทำให้น้องเข้าใจว่าคุณครูพูดอะไร ถึงแม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยๆมันก็ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละสำหรับการเริ่มต้นเรียนใหม่นะคะ คำศัพท์คำไหนที่น้องแปลไม่ได้นะคะ น้องก็พยายามเขียนเขียนรีดไว้ค่ะ ว่าคำนี้ มันแปลว่าอะไร แล้วน้องกลับมาบ้านน้องก็มาหาคำศัพท์ว่าแปลว่าอะไรนะคะทุกคน ค่ะเนี่ยแหละค่ะ การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ถ้าไม่สู้ ถ้าไม่ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรคะ ถ้าไม่เข้มแข็ง ถ้าแบบว่า ไม่ปรับตัวยอมรับ มันก็อยู่ยากค่ะ อย่างสำหรับน้องนะคะ ก็คือว่าป๊าป๊าเขาจะพยายามสอนเสมอนะคะ ให้ทำตัวเป็นไผ่ไผ่ลู่ลม ลิ่วลมอะนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนเวลาลมพัดไปทางไหนนะคะ ก็ให้เรา ให้ก็ให้เราเอนตัวไปทางนั้นค่ะ ก็คืออย่าไปต้าน ถ้าเราต้านอะค่ะ ก็มันก็คือจะทำให้เราหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะพยายามสอนน้องนะคะ อย่างเหมือนหลักการในการคบเพื่อนนะคะป๊าป๊าเขาก็แบบอย่างเวลาน้องรู้จักกับใครเงี้ยค่ะป๊าป๊าเขาจะถามเสมอนะคะ เขาจะแคร์ความรู้สึกเมียมากๆเลยค่ะ อันนี้คือไม่ได้ว่าชมป๊าป๊านะคะ คือสามีเพื่อนก็เป็นเหมือนกันค่ะ คนสวีเดนเขาจะแคร์ความรู้สึกของคู่ชีวิตมากๆเลยนะคะ อย่างเวลาเราไปเจอไปพบเพื่อนเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็จะถามว่าเพื่อนคนนี้โอเคไหมเราก็บอกอ่ะโอเค ถ้าโอเคคุณก็คบต่อ ถ้าไม่โอเค เธอก็ถอยห่างออกมานะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะป๊าป๊าบอกว่าการคบเพื่อนก็เหมือนเราอ่านหนังสือค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนคนไหนเรียนรู้ยากแบบเหมือนหนังสือเล่มไหนเราอ่านแล้วเราต้องมาใช้ดิกชันนารีอ่ะแล้วอ่านไม่สนุกเราก็วางมันไว้ไม่ต้องไปคิดที่จะศึกษาหรือที่จะอ่าน คือเขาเปรียบเทียบง่ายๆแบบว่าให้เราแบบว่าไม่ต้องไปพยายามที่จะอ่านหรือเรียนรู้ เพื่อนคนไหนที่มีการใช้ชีวิตที่ซับซ้อนยุ่งยากแบบมีเงื่อนไขมีอะไรเยอะแยะแบบว่ามีกรอบมีอีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ถือยศถืออย่างอะไรแบบเนี้ย คือเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคบ ก็คือแบบว่าการใช้ชีวิตจริงในต่างแดนก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะป๊าป๊าบอก ก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตคู่ของเราของคือคู่ชีวิตที่ใช้ร่วมกันในสวีเดนน่ะนะคะป๊าป๊าเขาก็สอนแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนคบยากแบบอ่านยากแบบมีแต่ปัญหางุ้งงงิ้งงิ้งก็คือถอยห่างออกมา คือไม่ต้องไปคบนะคะ คือมันเสียเวลา คือแบบว่ามันไม่ใช่มีแค่คนเดียวที่จะต้องให้เราเรียนรู้ที่อยากจะคบเราหรือว่าเราอยากจะคบนะคะ เดี๋ยวพอเราได้ออกข้างนอก เรามีสังคมเรามีโลกกว้าง เราก็จะมีเพื่อนใหม่ๆมาให้เราเรียนรู้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ต้องไปยึดติดกับคำว่าเพื่อนมากเกินไป และไม่ต้องก้าวข้ามเส้นของคำว่าเพื่อนมากเกินไป ควรมีขอบเขตอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ให้ก้าวลึกไปถึงเรื่องส่วนตัวภายในบ้านของเขานะคะ ให้มีขอบเขตเขากับเราค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ทุกการกดติดตาม ทุกการกดไลค์ หรือว่าทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบยังไงน้องก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ